เมื่อคำถามในชีวิตของคุณถูกต้องตรงตามเป้าหมายชีวิตที่คุณต้องการ ชีวิตคุณก็จะถูกต้องและได้ตามเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ
คิด
ที่คุณมีความลังเลสงสัยในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างคำถามหนึ่งที่คุณจำเป็นมากๆในการถามตัวคุณเอง เพื่อดึงสติตัวคุณกลับมาคำถามนั้นก็คือ การตัดสินใจในครั้งนี้ส่งผลต่ออนาคตของฉันอย่างไรบ้าง เช่นในกรณีที่คุณต้องการที่จะช้อปปิ้งหรือซื้อสินค้าสักอย่างหนึ่งใหญ่ทุกครั้งเวลาเราช้อปปิ้งเรามักใช้เหตุผลหรือใช้อารมณ์ในการช้อปปิ้งคะ เคยเป็นไหมคะที่คุณซื้อสินค้ามาปรากฏว่าสินค้านั้นไม่ได้จำเป็น และบางครั้งสินค้านั้นไม่ได้ถูกแกะนำมาใช้ด้วยซ้ำไป แน่นอนค่ะเวลาที่คุณปรารถนาต้องการจะซื้ออะไรณตอนนี้เดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่เราจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเสมอ แต่เมื่อคุณถามว่าการตัดสินใจในครั้งนี้สร้างประโยชน์อะไรให้กับฉันในอนาคต คุณจะนึกไตร่ตรองทันทีเลยว่า คุณมีสิ่งนี้อยู่แล้ว มันไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณเลย จะทำให้คุณเองมีสติและไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรือแม้แต่ในกรณีที่คุณใช้คำถามแบบนี้ และคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังลงทุนไป ไม่ว่าการลงเรียนการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง คุณรู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคุณในอนาคต สามารถสร้างทำให้คุณมีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อสร้างทำให้คุณมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น คุณย่อมตัดสินใจได้อย่างถูกต้องคำถามนี้จะทำให้ตัวคุณเองมีสติ มีความรอบคอบในการตัดสินใจในการใช้ชีวิต ประณีตละเอียดและจงใจสร้างชีวิตของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ